เป็นพังแล้ว ต่อไป
เราได้หลุมแล้วได้หลุมแล้วอันนี้ เราก็ต้องมาทำแป้งขนมครกกันนะโอ้โห
ตรงนี้เลยหลุม
อ่า แป้งเข้าไป อืม วันนี้แป้งเราเป็นแป้งช็อกโกแลตนะคะ
สีสันน่ากินมาก สีสันน่ากิน
แป้งช็อกโกแลต
สีสันน่ากินมาก
อื ม อ้าวใส่น้ำน้ำใส่ใส่หน่อยเดียวนะลูก พอก่อนพอก่อนเอาช่วยกันช่วยกันเอา
พ่อ
ช่วยกันคน เอาปุนคนคนแป้งก่อน นี่แป้งขนมครก อืม โอ้ยโอ้ยมัน นี่มันช็อกโกแลตนี่นะ อ่ะช่วยกันขูด เบาเบาลูกเบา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 
ใส่อีก
เบาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันนานแห้ง
โอเค ต่อไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน นี่เราถึงจะไปหยอดในหลุมได้
โอเคบนยอด
โอ้ยต้องใส่ท็อปปิ้งใส่ท็อปปิ้งก่อน
ท็อปปิ้ง
ใส่ท็อปปิ้งนะ
ท็อปปิ้ง
เอาลูกมะม่วงใส่รสมะม่วงลงไป
กินกินหอม
คนคนคน
คนกันเหมือนคน
อันนี้เป็นขนมครก รสมะม่วง
โอเค
อ่าเสร็จแล้วเอามาหยอดเลยครับ นี่หยอดลงหลุมเลย อือหือ อืม
นี่ไง
อ่าหยอดอีกหยอดอีกหยอดอีก
ให้มันน้ำน้ำก่อน ให้มัน
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำลูกเดี๋ยวมันไม่ไม่แห้ง นี่
ที่ของเรา ทำสอง
โอเค แป๊บนึงขายฝาเท่าไหร่เนี่ย ขายฝาเท่าไหร่ครับ อ่า
เก้าสิบบาท
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอขนมครกเราสุกก่อนนะครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ขนมครกของปุณแล้วก็โรยท็อปปิ้งแล้วนะคะเป็นท็อปปิ้งผักปอง
เลย
ท็อปปิ้งมะม่วง
ค่ะ เต้า
สดๆ
ไฟดับได้ เย้
เดี๋ยวแป๊บนึงใกล้สุกยังครับปุณใกล้สุกยังครับ ใกล้สุกยังครับ
ก็สวยแล้ว
อ่าตอนนี้ขนมครกเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาแคะขายกันแล้วนะครับ จะมีลูกค้ามารอแล้ว โอ้โห น่ากินจังเลย โอ้โห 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 อือหือขนมครก
กินดอกกุหลาบ
โอ้ติดมือ ติดมือ ติดมือ โอ้โห ขายฝาเท่าไหร่ครับนี่ปูน ขายฝาเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าบาทครับ
เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าบาทครับ
โห เก้าสิบเก้าบาท